สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลครับ ยังไม่เลิกงานนะครับเนี่ยกลับบ้านมากินข้าวครับเดี๋ยวออกไปสแกนนิ้วเลิกงานเที่ยงคืนก็ คืนนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลหลังจากที่เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนะก็เป็นประเด็น Talk of the Town การวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินของผู้ตัดสิน VR ของผู้ตัดสินอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้สเปอร์ 1-2 แล้วก็มีผู้เล่นเหลือ 9 คนก็โอเคครับเกมมันผ่านไปแล้วยอมรับความพ่ายแพ้เดินหน้าสู้กันต่อไป ก็หวังว่านะครับองค์กรสมาคมผู้ตัดสินก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขปัญหาเหล่านี้ การคัดเลือกคนหรือการ อบรมนะครับกรรมการที่จะมาตัดสินในแต่ละเกมเนี่ย ก็ให้มันมีคุณภาพมากกว่าเดิมผิดพลาดได้ครับมนุษย์คนธรรมดาเดินดินแต่ไม่ใช่แบบ ผิดพลาดในจุดสำคัญสำคัญเนี่ยมันก็เวอร์เกินไปนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับยูเนียนเซนต์ กิลุสหรือกิเลียสก็แล้วแต่จะเรียกกันนะน่าจะเป็นทีมจาก เบลเยียมหรือออสเตรียนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับตอนตี 2คืนนี้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งนัดแรกชนะมา 3-1 นะครับ นัดแรกชนะใคร <laughs> นั่นแหละนะครับก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่อีกหนึ่งทีมก็จะเป็นตูลูสนะเจอกัน ถ้าลิเวอร์พูลเก็บได้อีก3แต้มคืนนี้ก็น่าจะ เกือบจะลอยล้ำอะคิดว่าเกือบจะลอยล้ำนะเพราะว่าคู่แข่งก็ไม่ได้ หนักหนาอะไรนะครับถ้าเน้นๆหน่อยนะครับแม้ว่าจะมีการ rotation นะครับบ้างก็ตามก็ ตัวที่จะลงไม่ได้นะครับก็เป็นพวกตัวบาดเจ็บเนาะตัวบาดเจ็บ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงลิเวอร์พูลเนี่ยผมขอแวบไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสักนิดหนึ่งคืนวันอังคารกับคืนวันพุธ ทีมจากอังกฤษเนี่ยมีแพ้2นะครับแพ้2ชนะ2แพ้2นี่คือแมนยูนะครับที่แพ้กาลาตาสรายคาบ้านแล้วก็อาร์เซนอล ก็แพ้ด้วยนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลโอ้โหโชว์ฟอร์มหรูครับ เปิดเซนต์เจมส์พาร์คถล่มปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ลีกเอิงไปแบบเละเทะนะครับไม่ไว้หน้าคิริยันเอ็มบัปเป้เลยนะครับ4-1ครับ โหดจัดมากแล้วก็ แมนซิตี้นะครับก็ยังเคี่ยวนะครับเอาชนะ ไลป์ซิกไปได้3-1เกมเยือนด้วยนะครับแมนซิตี้ก็ยังคงคุณภาพต่อไปสำหรับแชมป์เก่าแล้วก็เต็งแชมป์เหมือนเดิม ส่วนคู่อื่นๆก็คงไม่มีอะไรพลิกล็อกเนาะ มาดริดก็ชนะบาเยิร์นอะไรพวกนี้นะครับชนะกันหมดนะก็ ยังเหลือการแข่งขันอีกหลายเกมอีก4เกมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มแข่งกัน6นัด ก็รอลุ้นกันนะครับว่าแมนยูที่แพ้มา2เกมเนี่ยจะพลิกเข้ารอบได้หรือเปล่า ยากแต่ก็ ไม่ใช่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับส่วนนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้ก็ค่อนข้างสดใสเช่นเดียวกันกับอาร์เซนอลที่นัดแรกก็ชนะมานะครับแต้มไม่ได้ขาดลอยอะไรมากมายก็ยัง มีโอกาสที่จะเข้ารอบด้วยกันทั้งหมดนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนยูโรปาลีกนะครับลิเวอร์พูลคืนนี้เนี่ย เป็นฝั่งของเวสต์แฮมนะครับที่จะเล่นตอนไม่ใช่ตอน 5 ทุ่ม 45 ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นที่แอนฟิลด์ตี 2อย่างที่ผมบอกนะครับตัวจริงของหงแดง ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลง rotation อยู่บ้างนะครับเช่นผู้รักษาประตูนะครับเควินเคเลเฮอร์ก็คงจะได้รับโอกาสบ้าง เหมือนเกมแรกนะครับ กองหลังนะครับเทรนต์อาร์โนกลับมามีชื่อแล้วก็ได้ลงเล่นในช่วงท้ายในเกมที่แพ้สเปอร์ ก็อาจจะได้ลงมาเคาะสนิมในเกมคืนนี้ด้วยนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ ก็อาจจะเป็นเจ้าหนูจาเรลควันซ่าที่ทำได้ดีในเกมแรกนะครับรวมถึง อิบราฮิมาโกนาเต้อาจจะได้ลงคู่กัน นะครับเจมาติปที่เหมือนกับเป็นผู้ร้ายในเกมที่แพ้สเปอร์แต่จะไปโทษมาติปไม่ได้นะต้องให้กำลังใจ ก็อาจจะได้ให้ถูกพักนะครับให้ไปพัก ทำใจก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเกมสุดสัปดาห์ที่จะไปเยือนไบรตันในวันอาทิตย์ 2 ทุ่มนะครับ แบ็กซ้ายก็คงจะเป็นหน้าที่ของคอตาซิมิกัสนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนกันกับร็อบโบนะครับ แดนกลางนะครับ เคอร์ติสโจนโดนแบนในเกมพรีเมียร์ลีกก็น่าจะมีชื่อ นะผมเชื่อว่า JK จะให้โอกาสเคอร์ติสโจนลง ส่วนอีก2คนเนี่ยน่าสนใจว่า ถ้าถามใจผมผมก็อยากให้โดมินิกโซบอสไลเนี่ยได้ลง อาจจะลงในครึ่งแรก นะครับหรือลงในช่วงครึ่งหลังช่วงใดช่วงหนึ่งเพราะว่าเกมสำคัญของลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่เกมคืนนี้เท่าไหร่คือคืนนี้ก็ต้องพยายาม3แต้มนั่นแหละแต่เกมสำคัญของลิเวอร์พูลคือในพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่จะต้อง บุกไปเยือนไบรตันทีมที่แม้ว่าจะแพ้แอสตันวิลล่ามาในเกมล่าสุดแต่ก็ประมาทไม่ได้กับการเล่นที่บ้านของไบรตันนะครับ เพราะนั้นกองกลางเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนหนึ่งที่ได้ลงคือ เคอร์ติสโจนนะครับ2อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็น่าจะได้ลงนะครับอีกหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น3คนอะโซโบเอนโดกาเฟนแบก นะครับเอาใครลงก็ได้แล้วกันนะเอาใครลงก็ได้กองกลางเลือกยากมากนะครับส่วนตัวที่เจ็บอยู่ก็มีบาเซติดเจ็บกับเตียโก้เนาะ ข้างหน้านะครับเดียโก้โชต้าโดนโทษแบน ในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าในยูโรปาลีกลงได้ก็เชื่อว่าฝั่งซ้าย JK จะเอาโชต้าลง นะครับแล้วก็ให้หลุยส์ดิอาซเนี่ยไปรอลงในเกมพรีเมียร์ลีกก็สลับกันเล่นไปเพราะว่าโชต้าโดนแบน1นัด หน้าเป้านะครับโคดี้กักโปเจ็บจากเกมที่แพ้สเปอร์เป็นคนยิงตีเสมอสุดสวยด้วย ก็คงจะเป็นทางด้านของดาร์วินนูนเยสลงทำหน้าที่นะครับทางขวา มีโอกาสที่จะเป็นทั้งซาร่าและเบนโดกนะครับมีโอกาสก็อาจจะให้เจ้าหนูเบนโดกลงมาก่อนซาร่าลงมา ปิดเกมก็ได้นะครับหรืออาจจะซาร่าลงก่อนแล้วก็ให้เบนโดกลงมาในช่วงครึ่งหลังก็ได้ทั้งหมดนะครับนี่คือ11ตัวจริงคร่าวๆแล้วกันนะครับคืนนี้ก็อย่างที่บอกว่า3แต้มของลิเวอร์พูลก็สำคัญแต่ถ้าเกิดเล่นไปเล่นมาแล้วมันมีการ rotation เยอะ เยอะกว่าที่ผมคาดการณ์เมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะแบบ ทำให้ผลการแข่งขันเนี่ยนะครับมันไม่เป็นไปตามที่แฟนหงส์ ต้องการอาจจะหลุดเสมออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายครับในมุมมองของผมนะเพียงแค่มองว่าในบ้านถ้าเก็บ3แต้มได้มันจะเป็นงานเบากับอีก4เกมที่เหลือในการเล่นรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกนะครับ ส่วนในพรีเมียร์ลีกเราก็ยังมีตัวให้หมุนอยู่นะครับแม้ว่ากักโปจะเจ็บ เคอร์ติสโจนจะโดนแบน3นัดแต่ก็ยังมีตัวให้หมุนเวียนอยู่นะครับผู้รักษาประตูเอ่ยกองหลังเอ่ยกองกลางกองหน้ายังมีตัวให้หมุนอยู่ไม่ได้แบบอัตคัดขัดสนเหมือนปีที่แล้วและตัวที่ให้หมุนเนี่ยก็คือมีคุณภาพที่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากนะครับ เพราะนั้นคืนนี้ผมก็มองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะชนะสัก 2-0 นะครับหรือสกอร์เดิมก็อาจจะ 3-1 ประมาณนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับส่วนผมก็เดี๋ยวรอเที่ยงคืนไปสแกนนิ้วเลิกงานค่อยกลับมาพักผ่อน See you ครับ You will never walk alone never give up.